เรามาดูต่อกันที่ฝั่งของครม.บ้างค่ะเรียกว่าเป็นการโต้ที่ดุเดือดมากค่ะสำหรับ
ครับผม เป็นการเกิดวิวาทะกลางสภาเลยก็ว่าได้ต้องใช้คำนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะสำหรับคุณมนัญญากับคุณวราวุธนะคะจนนายกรัฐมนตรีของเราจะต้องมาหย่าศึกกันเลยทีเดียวค่ะ
เออ
ต้องห้ามปรามกันเลยนะคะ
ครับ
โดยเรื่องราวค่ะผู้สื่อข่าวรายงานว่าระหว่างการพิจารณาวาระเรื่องการขยายระยะเวลามาตรการภาษีเพื่อส่งเสริมผลิตภัณฑ์พลาสติกที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพที่จะสิ้นสุดในเดือนธันวาคม 2564 ซึ่งมาตรการดังกล่าวค่ะเป็นการส่งเสริมให้ผู้ประกอบการหันมาใช้ผลิตภัณฑ์พลาสติกที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพและช่วยลดปริมาณขยะพลาสติกที่ย่อยสลายไม่ได้โดยมีกระทรวงการคลังเป็นผู้เสนอนั้นปรากฏว่านางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์ค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการเกษตรและสหกรณ์ได้กดไมโครโฟนขอแสดงความคิดเห็นพร้อมระบุว่า ขออนุญาตถามรัฐมนตรีว่าการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอยากรู้ว่าในร้านสะดวกซื้อประชาชนต้องเสียเงินซื้อถุงพลาสติกแล้วเงินที่ประชาชนต้องมานั่งเสียมันไปไหนนโยบายรัฐคือไม่ให้ถุงเลยหรืออย่างไรแต่ก่อนซื้อของไม่ต้องเสียค่าถุงตอนนี้ต้องเสียเพิ่มขึ้นมาค่ะทางฝั่งนายวราวุธศิลปอาชานะคะก็มีการตอบโต้ค่ะรีบชี้แจงเลยว่าร้านจะเก็บไปไหนไม่ทราบนะครับเป็นเรื่องของเอกชนเขารัฐไปยุ่งไม่ได้และมาตรการลดการใช้ถุงพลาสติกเป็นมาตรการที่ขอความร่วมมือไม่ได้บังคับแต่พอทำไปผลที่ได้คือมีการลดใช้พลาสติกจริงๆนางสาวมนัญญาก็เลยพูดสวนกลับไปค่ะบอกว่ารัฐมนตรีพูดได้ดีนะคะแต่พูดเหมือนปัดความรับผิดชอบการทำแบบนี้เหมือนรัฐบาลไปเอื้อให้นายทุนรายใหญ่งานที่ทำก็ไม่ถึงเป้าหมายสักทีนายวราวุธก็มีอารมณ์เลยค่ะตอบโต้ว่าตัวเลขการใช้ถุงพลาสติกก็ลดลงอย่างต่อเนื่องนโยบายดีสวยหรูจะเอามาแต่พูดเอาแต่มันก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับนางสาวมนัญญาตอบเลยค่ะว่าเดี๋ยวนะเอาแต่มันนี่คืออะไรหมายความว่ายังไงนะคะท้ายที่สุดค่ะพลเอกประยุทธ์นะคะก็ต้องรีบหย่าศึกค่ะโดยบอกกับทั้งคู่ว่าให้ไปเถียงกันข้างนอกนโยบายต้องแก้ปัญหาเรื่องพลาสติกไปเอาผลการดำเนินงานมาให้ดูละกันว่ามันลดลงอย่างไรมาเถียงกันแบบนี้ผมไม่ชอบจากนั้นนะคะก็มีการเริ่มประชุมต่อโดยนางสาวมนัญญาก็นั่งอยู่ต่ออีกสักพักค่ะก่อนที่จะลุกออกไปแล้วก็ไม่เดินกลับเข้ามาร่วมประชุมอีกอย่างไรก็ตามนะคะช่วงท้ายการประชุมพลเอกประยุทธ์ก็ได้กล่าวกับที่ประชุมว่าก็ต้องขอโทษด้วยนะคะถ้าวันนี้อาจจะมีอารมณ์เสียไปบ้างค่ะ
เออนะ
ดูเดือดจริงๆค่ะ
ถือว่าค่อนข้างดุเดือดเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าก็แอบเป็นคำถามเหมือนกันว่าในกรณีของเงิน1 บาท
ที่เราจ่ายไป
1บาทอ่ะพี่ใช้คำว่า1บาทแล้วกันนะโดยปกติแล้วนะครับถ้าเราเข้าร้านสะดวกซื้อและต้องการใช้ถุงพลาสติกเราจะต้องเสียเพิ่มอีก1บาทก็แอบเป็นคำถามเหมือนกันว่าแล้ว1บาทนั้นไปอยู่ที่ไหน
ค่ะ ใช่ค่ะ ไปใช้ทำอะไร
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงจะเป็นของภาคเอกชนแหละครับเพราะว่าร้านสะดวกซื้อต่างๆก็เป็นธุรกิจของเอกชนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากว่าบางร้านที่อาจจะมีการเข้าร่วมโครงการธงฟ้าหรือโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอันนั้นก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง